ใช่ค่ะคุณกฤษดานะคะได้ฝากสิทธิพิเศษหรือว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษต่างๆให้กับคุณ นะคะของเลสเตอร์เบนเจรงค่ะซิมโฟนีก็มานะคะรวมถึงของเคนวูดเดลองที่นะคะแล้วก็นอกจากของโตชิบาทีฟาแล้วก็อีกเท่าไหร่นะคะของเทคนิคแนะนำให้กับคุณลูกค้าอยู่ภายในงานพูดถึงนะคะเราจะมีกิจกรรมสุดพิเศษนะคะมามอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านที่อยู่ภายในนี้แน่นอนค่ะเราอยากจะมาสัมภาษณ์นะคะที่แห่งนี้ค่ะให้มีมหกรรมของเราค่ะขึ้นมาพบปะกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกฤษดาพยัคฆ์ผู้จัดการมาเอง อันดับแรกนะคะขอสัมภาษณ์นะคะคุณกฤษดาที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะไปที่นี่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
งานเฉยๆนะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราใช้ชื่องานว่างาน Luxury Home
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นHome Inspirer
ค่ะ
นะครับก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้านะครับที่เข้ามาช้อปปิ้งนะครับแล้วก็ คำถามคือทำไมถึงเลือกจัดที่อุดร
ค่ะ
ต้องบอกว่างาน Home Luxury เนี่ยนะครับจริงๆแล้วในเครือเซ็นทรัลเราจัดแค่ไม่กี่สาขานะฮะ จะเลือกจัดเฉพาะ สาขาที่อยู่หัวเมืองใหญ่เท่านั้นเชียงใหม่ภูเก็ตนะฮะอุดรนะถ้าเป็นภาคอีสานก็เป็นอุดรนะครับด้วย
ค่ะ
ลูกค้านะฮะกำลังซื้อลูกค้าแล้วก็ ความชื่นชอบของลูกค้าเองนะครับเราจะไม่ได้จัดทุกสาขานะครับดังนั้น นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงมาจัดที่อุดร
อื
นะครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเลือกจังหวัดอีสานของเราด้วย
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคำถามค่ะอยากจะทราบว่าไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะคะของงาน Central Home Inspire นะคะมีอะไร
คุณเฟิร์นคือ วันนี้อย่างที่คุณเฟิร์นแจ้งไปเนี่ยว่าแบรนด์ที่เราเอามาเนี่ยนะครับ มี กว่าเกินกว่าครึ่งนะครับที่ปกติเราไม่มีขายใน department store เรานะต้องมางานนี้เท่านั้นถึงจะเอามาผมยกตัวอย่างเช่นตู้แช่ไวน์เนี่ย
ค่ะ อืม
ปกติเราไม่มีขายนะครับ ต้องรองานนี้ปีละครั้งหรือไม่ก็ต้องไปซื้อที่กรุงเทพเท่านั้นในอีสานเนี่ยก็ไม่มีก็มีที่เรานะครับก็เรามาจัดให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งกันแค่14วันนี่ก็ผ่านมาประมาณ
ค่ะ
4-5 วันแล้วนะครับแล้วก็
อืม
มีอีกหลายๆแบรนด์มากๆที่ปกติเราไม่มีขายใน department store เราแล้วก็เอามาขายแล้วก็เอามาให้ลูกค้าได้เลือกช้อปปิ้งกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์พิเศษนะคะเพราะว่าคุณลูกค้าจะได้พบกับแบรนด์ที่ไม่ได้มีขายใน Department Store แต่ว่า
ครับ ครับก็ งานนี้เนี่ยนะครับเป็นงานที่เราวาง timing การจัดงานได้พอดีมากๆนะครับ ในปีหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะมีเรียกว่าแคมเปญแรงๆนะที่เรียกว่า Midnight Sale นะถ้าใครเป็นลูกค้าเซ็นทรัลตัวช็อปตัวยงเนี่ยจะรู้จักรายการ
ค่ะ
Midnight Sale นะ Midnight Sale เนี่ยเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดของห้างเซ็นทรัลเรา แล้วก็เป็นแคมเปญที่แรงที่สุด
ค่ะ
ส่วนลดเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็งาน Home Inspirer เนี่ยเราจัดตรงกับ timing นี้พอดีนะครับดังนั้น Benefit เนี่ยเยอะมากนะฮะยกตัวอย่างเช่นช็อปครบ 50,000 ก็รับคูปอง 5,000 ถึง 5,500 นะถ้าเป็นลูกค้า VIP ก็
อืม
5,500 ถือว่าเป็นแคมเปญที่ รุนแรงที่สุดนะถ้าอยากจะช็อปเนี่ยช็อปในช่วงนี้ช่วง Midnight Sale เนี่ยถือว่า ดี benefit ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะจัดงานแล้วเนี่ยวันนี้มีอีเวนต์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเชิญลูกค้า VIP ของเรานะฮะทั้ง 30 นะกว่า 30 ท่านก็มาร่วมกิจกรรมด้วยก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับคำถามทำไมวันนี้เราถึงมาจัดงาน Wine Tasting
อ่า
นะ
ใช่ค่ะ
ฮะ ปกติเนี่ยปีที่แล้วเราจัดงาน Luxury Home เนี่ยเรา ใช้เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับทำ Fusion Food
ถูกต้องค่ะเป็น cooking นะคะ
นะฮะแล้วก็โอเคผลงานตอบรับดีมากๆนะครับแล้วปีนี้เนี่ยลองเปลี่ยนแนวบ้างนะฮะเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยลูกค้าดื่มไวน์มากขึ้น นะดื่มไวน์มากขึ้นนะดื่มไวน์แล้ว
อืม
ถ้าดื่มในปริมาณที่พอดีเนี่ยจะมีประโยชน์ด้วยนะช่วยชะลอวัยใช่ไหมครับหมอ
นี่
นะแล้วก็ ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งด้วย
<laughs> ค่ะ
นะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยหันมาสนใจการดื่มไวน์มากขึ้นก็เลยลองจัดงานนี้ขึ้นมานะครับก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าสนใจที่จะช้อปปิ้งในงานก็เรียนเชิญได้เลยนะครับขอบคุณครับ
อื ม เอาละค่ะขอเสียงปรบมือการทั่วไปสาขาห้างสรรพสินค้าและเซ็นทรัลอุดรธานีค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ชิลได้ชิลแล้วก็เอาออกมาตั้งแล้วเปิดให้มันหายใจอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
ส่วนวันนี้นะครับผมจะพาไปที่ไวน์ลูกใหม่
เริ่มแนะนำเลยละกันนะคะว่าขวดแรกของเราจะเป็นอะไรก่อนดีคะเริ่มเลยค่ะ
เราจะเริ่มจากฝั่งนี้นะครับ ที่เมนูที่อยู่ตรงหน้าโต๊ะของลูกค้านะครับตัวแรกนะครับเราจะไป pairing กับตัวที่เป็น ยำคอหมูย่างนะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วจะมีความ spicy นะครับคอหมูย่าง ในตัวของตัว sparkling wine ตัวนี้นะครับมันจะมี acid ตัวความเปรี้ยวแล้วก็มีตัวของเบคอนนะครับทานกับ
อ๋อ ว่ากำลังทานอาหารอยู่แต่ว่าเป็นอาหารที่ต้องบอกจริงๆแล้วนะคะเรา กินแล้วก็
กลิ่นนะครับ ความเผ็ดเป็นกลิ่นนะครับก็เป็นน้ำแต่นะครับมะพร้าว แผ่นอ่อนก็ปลูกใกล้ริมแม่น้ำก็ทำให้อยู่ใกล้ๆแม่น้ำนะครับกับวิธีการทานก็เดี๋ยวเราโปรโมทก็จะเป็นคือ
ค่ะ
ก็จะเป็นต้ม แต่คือ ที่จะเข้านะจะมีความ creamy นะครับ เข้ากับตัวที่อาหารที่เราจะนำตัวที่สองตัวที่สองก็จะเป็น
ค่ะ
ซุปทรัฟเฟิลนะครับผม
โอ้วันนี้มีซุปทรัฟเฟิลด้วยค่ะ
อันนี้เป็นของฝรั่งเศสเลยนะครับ ซุปทรัฟเฟิลเราใส่ครีมไปด้วยมันจะมีความ creamy พอตัดกับตัวที่เป็นส่วนตัวที่ถัดไปนะครับ ตัวที่ สามนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นของ South Africa ทั้งคู่เลยนะครับ
โอ
แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น
้
blend ก็คือมี Cabernet กับ Merlot รวม ตัวนี้ก็จะเหมาะกับที่ผม pairing ก็จะเป็นบาร์บีคิว pork bun ก็คือสไตล์จีนเลยนะครับ เพราะว่าคนอุดร มีเข้ากับไวน์แดงตัวนี้นะครับ
อื
ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ
ม
อันนี้ก็จะหนักกว่าเพื่อนหน่อย อันนี้10 เราก็เลยจะมีตัวสุดท้ายที่เป็นเมนูAustralian
ค่ะ
strip ของ Oberoi Lex
ไวน์ตัวนี้จะเข้ากับพวกสเต็กเนื้อถูกต้องไหมคะ เพราะว่ามันจะให้
เดี๋ยวจะมีรางวัลให้อีกสองรางวัลพิเศษครับ
อุ้ยคุณลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวเสร็จสิ้นกิจกรรม Tasting Wine แล้วเดี๋ยวเราจะแจกนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะให้ทุกท่านนะคะรอด้วยแก้วแชมเปญนะคะ หรือจะเป็นแก้วไวน์แดงนะคะ ก็มีครบทุกรูปแบบนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วสามารถเดินช้อปปิ้งต่อได้นะคะ ตอนนี้ก็ แขก VIP ของเราบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นไวน์ขวดนี้ได้ไหมคะ นี่ไงนะคะ กับ คุณลูกค้าของเรานั่นเองค่ะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ เดี๋ยวขยับไปทางขวานิดนึงนะคะ ป้ายบังนะคะ โอเคค่ะ ขยับอีกค่ะ ขยับอีกค่ะ ขวานิดนึงค่ะ เรียบร้อย นี่ไงคะเขาบอกว่าการดื่มไวน์ได้สุขภาพที่ดี ราคาเพิ่มเติมนะคะ สูงสุดถึง 20% จากบัตรเครดิตนะคะมาเจอกับแฟนคลับแล้ว
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ทักทายแฟนคลับได้เลยนะคะ
ไปที่ไหนก็ตื่นเต้นทุกครั้ง
ใช่ไหมคะ นี่วันนี้มาจะ
ก็วันนี้เราเพิ่งเปิดฤดูกาลเหมือนกันครับ แต่ก็จริง ๆ แล้วก็จะไม่ได้มาที่นี่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ทางเซ็นทรัลก็
ค่ะ ค่ะมาพบกับแฟนคลับที่อยู่ที่นี่นั่นเอง
ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะ ถามหน่อยว่ามีเวลาได้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน <laughs> นี่เขามารอตั้งแต่ประมาณตี
อ๋อ
5นะคะ นอนรออยู่ในรถไม่ไปไหนเลย ไม่ใช่เพิ่งกลับมาจากตะวันแดง <laughs> FC น้องเต้าหยองนะเสร็จใช่ไหมหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีสไตล์การตกแต่งบ้านยังไงบ้างเอ่ย
ก็ เรียบๆแบบดูสบายตาครับผมจะไม่ค่อยรกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ ก็คือเป็น feel แบบว่ามินิมอลเรียบๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ด้วยความที่แบบว่าเวลาไปงานหรือไปแบบอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี FC เอาของมาให้ แต่ด้วยความที่ของมันเยอะ ผมก็เลยต้องจะเป็นจัดเป็นระเบียบระเบียบไว้
ค่ะ นี่นั่นเองนะคะ นี่ก็คือการตกแต่ง
ก็จะพาไปเซ็นทรัลครับ
ก็มาที่เซ็นทรัลเลย
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกมาที่เซ็นทรัลคะ
ก็คือที่นี่คือเรามีของครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของทั้งในห้องน้ำทั้งเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือมันครบทุกอย่างจริง
ถูกต้องค่ะเหมือนกับที่เต้าหยองบอกเลยครบจริงๆดูเต้าหยองหันไปด้านโน้นชุดเครื่องนอนหลายแบรนด์มากๆนะคะวันนี้อยู่ในงานมีทั้งของ Lotus Omas นะคะหรือว่าแบรนด์ดังๆต่างๆก็มีแล้วก็ด้านหน้าของซื้อจากที่เซ็นทรัลเหมือนกันนะคะก็มีหลายแบรนด์เลยค่ะที่อยู่ภายในงานของเราด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่ขอพาดูนิดหนึ่งด้านนี้มีเยอะเลยนะคะของทีฟาวก็มีค่ะ
ๆ ครับ ใช่
ตอนนี้เต้าหยองนะคะมาแล้วนะใครที่เป็นแฟนคลับมาด่วนๆนะคะงาน Central Home Inspirer นะคะเดินมาเลยเดินมาเลยนี่น่ารักจริงๆนะเขาก็จะมีแบบ ขอเรียนเชิญค่ะทีมงานว่าอุดรธานีนะคะก็อีกหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็ group shot ต่อไปนะคะเรียนเชิญทีมงานสภาอุตสาหกรรม นะคะแล้วก็ตัว standby ได้เลยค่ะ นะคะเก็บภาพได้เลยนะคะ
กดไลค์หนึ่งลูกครับ ขอ mini heart หน่อยครับ mini heart ลูกหนึ่ง ขอจะซีด้วยจะซีจะซี
เรียนเชิญ
โอเคนะครับหนึ่งสองสามครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอ mini heart
3 2 1ค่ะ mini heart ค่ะน่ารัก แบบ cute ๆนะคะเซตต่อไปนะคะเดี๋ยวจะเป็นคุณลูกค้า
ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามขอ mini heart
mini heart ค่ะ mini heart
ครับ
Group shot นี้นะคะ mini heart เลยค่ะ mini heart น่ารักน่ารักได้เลย ได้ อยู่ในบรรยากาศนะคะที่อบอุ่นค่ะบรรยากาศแห่งความสุขเต็มที่เลย เฉพาะในงาน Central Home Inspire เท่านั้นนะคะ กดไลค์ค่ะกดไลค์ นี่
วันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย น้องมาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะไปขึ้นรถไปภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องจะไปเศร้ามองอาจจะพาไปเที่ยวน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ในใจอายแน่นอนนั่นละนะพี่นวลในดีนะนั่นละนะพี่นวลในดีนะพี่ขอสัญญากิ่งแท้พี่ขอสัญ อยากจริงแท้ หากจริงแท้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ มาน้องมาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะพี่จะมาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วก็ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคน